แล้วตัวนี้ตัวมาใหม่ตัวใหม่คือ 1,500 วัตต์ เรียกว่า 1,500 วัตต์นี่ดังกระจุใจเลย สำหรับคนที่มองหา Sound Tower ของ Samsung เราเคย REVIEW Sound Tower Samsung แล้ว Set It Up สอนแนะนำวิธีการ to config วิธีการเชื่อมต่อ วิธีการต่อบลูทูธ ต่อไปจะมีการทำเขาเรียกว่าสเตอริโอซ้ายขวาแม้กระทั่ง group play ของตัว Sound Tower Samsung ตัวนี้500 วัตต์ 500 วัตต์นี่ก็คือรุ่น MXT50 เราเคย REVIEW ไปแล้วครั้งหนึ่งเสียงดีมาก มีไฟวิ่งมีทั้งตัว240 250 วัตต์หรือ40 วัตต์มีตัวหนึ่ง แล้วตัวนี้ตัวมาใหม่ตัวใหม่คือ 1,500 วัตต์ <laughs> ยังไม่แกะกล่องนะยังไม่แกะกล่อง เดี๋ยวมีคนซื้อแล้วเราบอกว่าให้เรา REVIEW ให้เราก็จะแกะให้ทันที เพราะว่ามันเป็นสินค้าที่เราได้มาใหม่ เราก็จะมาดูว่าหน้าตามันเป็นไง config เป็นยังไง แล้วก็เชื่อมต่อ เรียกว่า 1,500 วัตต์นี่ดังกระจุใจเลยนะเป็นเรียกว่า bidirectional sound แสดงว่า เสียง 2 ทิศทางมีทั้งบนทั้งล่าง ได้กำลังวัตต์ได้1,500 วัตต์นะ ทำคาราโอเกะได้ต่อไมโครโฟนคาราโอเกะได้ ต่อบลูทูธได้ ต่อกับทีวีได้ แล้วก็มีเขาบอกว่า built-in subwoofer เพราะฉะนั้น subwoofer จะแตกต่างกัน รุ่นนี้ subwoofer อยู่ด้านล่าง รุ่นนี้ก็คือ 500 วัตต์ subwoofer อยู่ด้านล่าง แต่รุ่นนี้รุ่นที่เป็น 1,500 วัตต์ แล้วก็คือ MXT70 subwoofer อยู่ตรงกลางแหมอยากเปิดให้ดูนะเนี่ยอยากแกะกล่องจะขาดกล่องยังไม่ได้แกะเลยนะเพราะว่าเราอยากให้รู้สึกว่าคนซื้อแล้วภูมิใจ ไม่คิดว่าเราเอาของมือสองมาขายซ้ำเพียงแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยเหมือนใหม่หมดมี serial number มีการรับประกัน เราแกะกล่อง REVIEW ก่อนขาย เพราะนั้นเมื่อไหร่มีคนมา อะไรอะสั่งซื้อเราก็จะแกะกล่อง REVIEW แล้วก็ส่งไปให้เขาดู เช่นเดียวกันเลยที่หลาย ๆ คนสนใจสินค้าจาก Set It Up ก็สามารถ นำวิดีโอเนี้ย ไปดูก่อนว่าใช้งานยังไงต่อยังไงเพื่อง่ายในการติดตั้งและการใช้งาน เพราะบางคนซื้อมาแล้วไม่รู้ set up ยังไงต้องโทรไปถาม call center call center ก็ไม่ได้รับสายหรือบางที ไอสิ่งที่เราอยากรู้เขาก็ไม่ได้บอก หรือมันมีปัญหาจริงหรือเปล่าเสียงมันดังแฟบแฟบแฟบนะซื้อจากเราในทุกอย่างที่ซื้อจากเราถามได้หมดว่าจะอยู่ในประกันหรือนอกประกันถามได้หมด เพราะว่าสินค้าที่ผ่านเราเนี่ยเราได้ทำการทดสอบ 100%นะแนะนำอีกตัวหนึ่ง Sound Tower MXT70 ของ Samsung นะอยากแกะใจจะขาดอ่ะรีบมาซื้อกันขอบคุณครับ